หลังจากพระอาทิตย์ขึ้นอีกครั้งก็สามารถมองเห็นทวีปแอนตาร์กติกาที่ปกคลุมไปด้วยน้ำแข็งได้จากนอกหน้าต่าง กัปตันประกาศผ่านลำโพงว่า อีกไม่กี่ชั่วโมง เรือวิจัยจะเทียบท่าที่ขอบทวีปแอนตาร์กติกา และทุกคนควรเตรียมตัวลงจากเรือ เมื่อการเดินทางใกล้จะสิ้นสุดลง เย่เฉินจึงปลุกหยุนรูโกและซ่งรูอยู่ที่เก็บตัวอยู่ให้ตื่นขึ้น ทั้งสองกลับไปที่ห้องพัก เก็บข้าวของอย่างรวดเร็ว และรอเรือเทียบท่า ในขณะนั้นหลินว่านเอ๋อรู้สึกประหลาดใจและดีใจที่พบว่าบนทะเลน้ำแข็ง มีฝูงเพนกวินจำนวนมากกำลังเดินขบวนยาวไปยังแผ่นดินใหญ่ เธอชี้ไปที่จุดสีดำหนาแน่นบนน้ำแข็ง และอุทานอย่างตื่นเต้นว่า นายท่านดูสิ นั่นคือนกเพนกวินจักรพรรดิ เย่เฉินมองไปรอบๆ และรู้สึกประหลาดใจที่พบว่านกเพนกวินเหล่านี้กำลังอพยพจากทะเลน้ำแข็งไปยังใจกลางทวีปแอนตาร์กติกา เขาถามด้วยความงุนงงว่า ตอนนี้ใจกลางทวีปแอนตาร์กติกา เป็นสถานที่ที่หนาวที่สุดแล้ว ทำไมพวกเพนกวินถึงยังมุ่งหน้าไปที่นั่นอยู่ล่ะ หลินว่านเอ๋อพูดพร้อมรอยยิ้มว่า นกเพนกวินจักรพรรดิช่างแปลกจริง ๆ นกเพนกวินชนิดอื่นจะอพยพขึ้นเหนือในฤดูหนาว แต่พวกมันจะกลับมาในฤดูหนาว เพื่อผสมพันธุ์ในทวีปแอนตาร์กติกา เย่เฉินนึกอะไรบางอย่างขึ้นมาได้และพูดว่า ผมคิดว่าเคยเห็นในทีวีมาก่อน ฝูงนกเพนกวินจักรพรรดิจะรวมตัวกันเป็นพันหรือหมื่นตัว เพื่อต้านทานลมและหิมะ มันเป็นภาพที่น่าตื่นตาตื่นใจมาก ใช่ค่ะ หลินว่านเอ๋อกล่าว พวกมันมีนิสัยผสมพันธุ์ในช่วงที่อากาศหนาวที่สุดของปี โดยจะรวมกลุ่มกันเพื่อกกไข่และเลี้ยงลูกอ่อน นี่อาจเป็นสัตว์เพียงชนิดเดียวที่เราสามารถพบเห็นได้ในใจกลางทวีปแอนตาร์กติกาในช่วงฤดูหนาว ทวีปแอนตาร์กติกาเป็นสถานที่ที่โหดร้ายที่สุดในโลก ในช่วงฤดูหนาว และมีสัตว์เพียงไม่กี่ชนิดเท่านั้น ที่สามารถอยู่รอดได้ที่นั่น รวมถึงนกเพนกวินจักรพรรดิด้วย จึงจากผิวน้ำทะเลในทวีปแอนตาร์กติกา เริ่มแข็งตัวด้วยอัตราหลายกิโลเมตรต่อวันทำให้เกิดชั้นน้ำแข็งหนาหลายเมตรบนผิวน้ำทะเลใกล้กับทวีปแอนตาร์กติกา ณ จุดนี้เรือวิจัยไม่จำเป็นต้องเทียบท่าอีกต่อไป เมื่อความหนาของน้ำแข็งเกินขีดจำกัดความสามารถของเรือตัดน้ำแข็ง เรือก็จะค่อยๆ หยุดและหยุดเคลื่อนที่ไปข้างหน้า ในขณะนั้นเอง ผู้คนหลายคนที่รออยู่ห่างออกไป 1 กิโลเมตร เห็นเรือจอดและส่งสัญญาณ จึงเริ่มขับรถแทรกเตอร์น้ำแข็งหลายคันอย่างช้าๆ เข้าหาเรือวิจัยทันที รถไถน้ำแข็งเหล่านี้แต่ละคันจะลากรถพลวง ซึ่งบางคันมีห้องเก็บสินค้า และบางคันมีห้องโดยสารสำหรับผู้โดยสาร หลังจากนั้นไม่นาน กัปตันจอห์นทอเรสสันก็เดินมาบอกเย่เฉินว่า คุณเย่ คุณและสุภาพสตรีทั้ง3ท่าน เตรียมตัวลงจากเรือได้เลย เจ้าหน้าที่สถานีวิจัยจะไปรับท่านก่อน ท่านสามารถนำสัมภาระและเสบียงติดตัวไปด้วยในรถบรรทุกได้ หากมีสิ่งใดใหญ่หรือหนักเกินไป ท่านสามารถมอบให้เราได้ เราจะใช้รถเครนยกเสบียงและอุปกรณ์ขึ้นรถบรรทุกในภายหลัง เย่เฉินพยักหน้าและถามพวกเขาว่า กัปตันทอเรสสัน ท่านจะกลับมาเมื่อไหร่ครับ จอห์นทอเรสสันดูเวลาและพูดว่า จากที่นี่ไปถึงสถานีวิจัยยังเหลืออีกกว่า100 กิโลเมตร ต้องใช้เวลาเดินทางด้วยรถสโนว์โมบิลอย่างน้อย 4 ชั่วโมง เราต้องรอให้เจ้าหน้าที่ขนของไปและจัดการงานที่สถานีวิจัยให้เรียบร้อยก่อน จึงจะเดินทางกลับด้วยกัน จากนี้ไปจนถึงวันที่เราออกเดินทาง น่าจะใช้เวลาประมาณ 4 วัน เย่เฉินพยักหน้าเล็กน้อย ในอีก 4 วันข้างหน้า คงเหลือคนอยู่บนทวีปแอนตาร์กติกาไม่มากนัก ซึ่งจะทำให้การฝึกฝนพลังปราณสะดวกยิ่งขึ้น